สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกับคุณชัย ไลฟ์สดครั้งที่ 2 เดี๋ยว SOS สำหรับ สาวไทยที่อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับมีปัญหาด่วนกับสามีไม่สบายนะครับ แล้วก็ญาติพี่น้องเข้ามาแล้ว FC ทุกท่านผมบอกตลอดเวลาว่า ตอนที่สามีคุณมีชีวิตอยู่ทุกอย่างราบรื่น แต่ถ้าสามีคุณป่วยแล้วและมีลูกติดด้วยนะครับ จะมีปัญหาตามมา เดี๋ยวขออนุญาตเชิญ FC ท่านนี้มาพูดคุยด้วยกันนะครับผม โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับผม ครับ ไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลนะครับผมทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องบอกอะไรทั้งสิ้นนะครับอ่ะคุณพี่ถามหน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ กับชีวิตของคุณพี่และกับสามีคุณพี่ครับผม
ตอนนี้แฟนพี่อยู่โรงพยาบาล หัวใจก็เหลือ 10% หมอบอกว่าไม่สามารถเอากลับมาบ้านได้ค่ะ
อือหือ คุณพี่
แล้วก็
ครับว่ามาครับ
แฟนพี่ก็มีไม่มีอะไรไม่มีเงินมากมีแค่นิดหน่อย แล้วก็มีบ้าน
อือหือ
บ้านก็ไม่ใช่ว่าใหม่อะไรบ้านเก่าค่ะนี่ก็อยู่กันกับลูกสาวชั้นบนแล้วก็พี่อยู่กับแฟนชั้นล่างนี้
บ้านเก่า ครับครับ อือหืออืม
แล้วแฟนพี่เขาก็มี น้องสาว น้องสาวที่เขาคอยมาแบบจะจัดการอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
แต่พี่ยังไม่มีใคร
ครับ
พี่ไม่มีใคร
ครับ
จ้ะ
คุณพี่อยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นานหรือยังครับ
แล้วที
คุณพี่ครับ
ก็ได้7 ปีนี้ค่ะแต่งงานได้7 ปีนี้
ครับ
ยังไม่เต็มเดือนดีนะคะ
โอเคไม่เป็นไร ตามกฎหมายได้อยู่แล้วเงินไม่มาต่างๆนะครับ คุณพี่ครับมีบ้านและมีอะไรอีกครับผม
มีแฟนพี่มีเงินในบัญชีหมื่นหมื่นเศษเศษนะคะ
อือฮึ
แล้วก็มีปืนอยู่สี่กระบอกตอนนี้หายไปกระบอกหนึ่งก็หายไปได้นานแล้วได้ประมาณ
อือฮึ อือฮึ ครับ
ปีกว่าแล้วตอนนี้เหลือสามกระบอก
ครับ
อือฮึ แล้ว แฟนพี่ก็อยู่โรงพยาบาลหมอบอกว่า ไม่สามารถช่วยได้ ก็นอนรอความตายแค่นั้นนะคะ นอนรอว่าจะสิ้นใจวันไหนอย่างเงี้ย
ผมเข้าใจคุณพี่จุดนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ คุณพี่เข้มแข็งเนาะ นะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
คุณพี่ครับในจุดนี้อยากสอบถามว่าตอนนี้ญาติพี่น้องเขามาอย่างไงบ้างครับ เนี่ยคือสำคัญละ
ญาติพี่น้องเขาก็ เหมือนคอยรอวันนั้นเหมือนกันแล้วก็เขาก็ถามพี่ว่าถ้าไม่มีสามีอ่ะจะอยู่ยังไง อาจจะทำงานอยู่ที่นี่
อืม